มันก็เริ่มจากหารถก่อน มันขึ้นอยู่ที่ว่า จะขึ้นอะไรมาก่อน จะขึ้นเป็นเครื่องทั้งตัวมาก่อน หรือจะขึ้นเป็น body เข็นไว้จอดดูก่อน รถแข่งจะใส่แค่หน้ากากถังแล้วก็เบาะกระดานเลย ส่วนรถทิปมันก็จะใส่ครบๆใส่เต็มๆ แต่ย่ออะไรเหมือนกันหมด
คือไอ้รถทิป